กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยังเหมือนเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะสอนวิธีการติดตั้งในส่วนของตัว Addon Pocket Bedrock กันนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วมีผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าพี่ครับสอนโหลดหน่อย แล้วก็มีคนติดตามผมเพิ่มเติมมาเยอะมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผลตอบรับดีมากๆ แล้วก็ทั้งไลฟ์สดเนี่ยมีคนมาถามว่าพี่ติดตั้งยังไงอะไรยังไงนะ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะผมลงคลิปไปน่าจะวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วไอ้คลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งกันนั่นเองนะครับ ผมจะสอนทั้งติดตั้งภายใน PC แล้วก็ในโทรศัพท์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งใน PC กันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องมีนะครับ ก็คือในส่วนของ สอง ไฟล์นี้เลยนะครับ ก็จะมีเอ่อ Bedrock นะครับที่เป็นในส่วนของตัว บี อี เอช นะครับ แล้วก็เป็น Resource Pack นะฮะในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สามารถ backup ไฟล์ตัว World เก่าของเพื่อนได้นะครับไป backup เอาไว้ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าหาก downgrade ตัว World ลงไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถเล่นตัว World เดิมของเพื่อนๆได้อยู่ไหมนะครับผมขอแนะนำว่าให้เพื่อนนะครับทุกคนนะไปทำการ backup ไฟล์ของเพื่อนไว้ก่อนเลยนะครับเนื่องจากว่าเราจะเริ่มทำการ downgrade นะครับ downgrade คืออะไรนะครับก็คือการลดเวอร์ชันลงไปนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตัว Addon ตัวนี้นะครับจะเล่นในเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะครับผมต่อมาครับเราจะทำการ downgrade ได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆนะทำการเข้าไปที่ ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับมันจะเขียนว่า Bedrock Launcher Lite นะครับผมผมจะมีอยู่ใต้ description นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลยนะเข้ามาตรงนี้นะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าคนไหนนะครับที่ไม่มี Minecraft ไอ ดี แท้นะครับอย่าดีใจไปนะครับเนื่องจากว่าหากคุณไม่มี Minecraft ไอ ดี แท้คุณก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับผมจะต้องมี ไอ ดี แท้ก่อนเท่านั้นนะฮะโอเคครับหากเพื่อนๆมี ไอ ดี แท้นะครับติดปัญหาตรงไหนก็บอกเอาไว้ได้นะแต่ว่าคนที่มี ไอ ดี แท้แล้วนะครับสามารถทำตามได้เลยนะถัดมาครับกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับอ่าจากนั้นกดโอเคไปนะครับผมแบบนี้นะจากนั้นครับเพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมาล่างจุดสุดนะครับมาตรงที่ Bedrock Launcher นะครับตรงนี้มันจะเขียนว่า .zip นะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับผมแบบนี้นะมันก็ทำการดาวน์โหลดให้แบบนี้นะครับโอเคครับตอนนี้นะครับก็มีไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมาถูกไหมต่อมาครับเพื่อนๆเนาะทำการแตกไฟล์ตัว Bedrock Launcher ตรงนี้เลยนะครับผมคลิกขวาครับผมจากนั้นก็กดคำว่า extract all นะครับผมจากนั้นกดคำว่า extract ไปนะครับแบบนี้เลยนะครับ extract ไปนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ความเร็วของ SSD หรือคอมของเพื่อนๆด้วยนะครับแตกไฟล์ไม่นานครับผมมันไฟล์ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะพอแตกไฟล์เสร็จใช่ไหมครับมันจะได้มาหนึ่งไฟล์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยครับกดเข้าไปอีกครับถัดมาครับเพื่อนๆเนาะทำการกด start bedrock launcher exe ได้เลยครับจากนั้นกด yes นะครับผมอ่าแล้วก็ loading สักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าจะต้องมีไหมครับ ไอ ดี แท้ก่อนนะครับผมหากไม่มีไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะพอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับมันจะเขียนว่า welcome to Minecraft Bedrock Launcher นะครับกด next ไปนะครับจากนั้นก็ตรงนี้กด next ไปได้เลยนะ ตรงนี้นะครับเอ่อเราทำการ save Data ไหมนะครับผม ตรงนี้ผมขอไม่เซฟละกันนะครับ ผมไม่มีไฟล์อะไรอยู่ในนี้อยู่แล้วนะ กด finish ไปครับ ต่อมาครับเพื่อนๆเนาะมาที่คำว่า installation นะครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่า new installation ตรงนี้นะครับผม ตรงเข้าเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ติ๊กลงมาครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า หนึ่งจุดเอ่อยี่สิบจุดแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์ นะ ตรงนี้เอาอันไหนก็ได้นะ ผมจะเลือกเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดห้า เลยแล้วกันนะครับ เป๊ะดีเนาะ จะได้กดคำว่า create ครับผม อ่า ต่อมาครับเพื่อนๆเนาะทำการกดเอ่อ play หนึ่งรอบครับผมนี่นะ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดห้า นะครับ กด play ไปแบบนี้เลยนะครับ ขอให้เป็นแค่ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์ ก็พอนะ ตัวจุดด้านหลังจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็ทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วแต่ความแรงของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ เอส เอส ดี เพื่อนๆนะครับ ผมเคยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะ มันก็เลยค่อนข้างไวนะฮะ โอเค เข้ามาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันทำการเข้าตัวเกมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเข้ามาในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับผม มันจะมาในส่วนของลักษณะแบบนี้เลยนะ มันจะขึ้นว่า หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์ นะครับ ต่อมาครับเพื่อนๆเราทำการล็อกอินก็ได้หรือไม่ล็อกอินก็ได้นะครับ คนไหนที่กลัวล็อกอินว่าพี่จะโดนแฮ็กไหมอะไรไหมผมทำการล็อกอินแล้วก็เล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ไม่ไม่โดนนะ ผมไม่โดนเลย ผมเล่นตัวนี้มานานอยู่แล้วนะครับผม โอเคผมขอทำการล็อกอินแป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมเปลี่ยน skin เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับเพื่อนๆเนาะทำการหุบหน้าจอลงนี้ลงไปก่อนครับ ต่อมาเพื่อนๆมาตรงที่ สอง ไฟล์นี้เลยนะครับผม ให้เพื่อนเราทำการกดดับเบิลคลิกไปอย่างละหนึ่งไฟล์นะครับ แบบนี้นะฮะทำการโหลดเข้ามานะครับ import to started นะครับ แบบนี้นะ โอเค มันเขียนว่า successfully import นะครับ ก็โอเคแล้ว จากนั้นกดหุบไปอีกรอบนึงครับ มาที่ไฟล์ resource pack นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า มันก็ทำการ import มานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ อ่า มันก็จะหายไปแบบนี้นะ ให้เพื่อนนั้นทำการกดที่ setting ดูครับ เราไปเช็คดูนะครับว่าไฟล์ติดไหมนะฮะ มาที่คำว่า global resource นะครับ แล้วก็เช็คที่ my pack นะครับ ตรงนี้หากไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆมาย้อนกลับไปอีกรอบนึงครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบนึงครับ อ่า นี่นะ มันจะขึ้นมาคำว่า successfully import pack name นะครับ แบบนี้เลยนะ คือในบางครั้งเนี่ย เราจะต้องทำการกระตุ้นนิดนึงนะครับผม อ่า พอได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดได้เลยนะ global resource นะครับ แล้วก็มาที่ pack.name นะครับ active เข้าไปแบบนี้ครับผม ลองย้อนกลับมาครับ เดี๋ยวดูนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่า มันจะมีเขียนว่า pocket เอ่อ bedrock แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ กดที่ play นะครับผม แล้วก็ create new นะฮะ create new world นะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างสุดครับ experiment นะครับผม ตรงนี้ก็เปิดไปให้หมดเลยนะครับ เปิดไป เปิดไปนะครับ ให้ครบเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ จากนั้นครับมาที่ บี เอช pack นะครับผม ตัวนี้กดว่า active ไปครับผม resource pack เหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาที่ onet นะครับ แล้วก็กด active ไปครับผม ต่อมา general นะครับ setting อะไรก็ได้นะ ตัวนี้ผมเป็น creative ละกัน กดคำว่า create เอ่อ แล้วก็ create ไปครับผม ตรงนี้มันไม่ได้ค้างนะ เพื่อนๆจะต้องรอมันสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวไฟล์ World มันค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ดังนั้นต้องรอมันสักครู่หนึ่งนะ หากคนไหนนะครับที่ขึ้นคำว่า online play is not late นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กดเอ่อคำว่า process ไปได้เลยนะครับผม แบบนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการเข้าเกมแล้วนะครับผม ก็ทำการเลือกโปเกมอนที่เพื่อนๆอยากเล่นได้เลยนะ ผมจะเลือกเป็นตัวเอ่อจิ้งจอกแล้วกันนะครับผมมา start นะครับผม แบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเอ่อเปิดหน้าจอใหญ่เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ทำการ setting แล้วนะเพื่อให้ภาพมันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะเห็นไหมครับตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราลองเอ่ออัญเชิญตัวโปเกมอนขึ้นมาดูครับกดย่อนะครับคลิกขวาครับผมแล้วก็ซีนออกมา เห็นปะสามารถใช้งานได้นะครับนี่นะให้เอ่อ candy ก็ใช้ได้นะเห็นปะ เพิ่มเลเวลน้องนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็มีโปเกมอนเกิดปกติเลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมจะบอกก่อนนะมันจะคล้ายกับเอ่อ Pixelmon นะครับผมไม่ใช่ Cobblemon นะมันจะการเล่นคล้ายๆกับ Pixelmon เลยนะครับผมในส่วนของทางโทรศัพท์นะครับผมเพื่อนๆจะต้องมีทั้งหมดสามไฟล์ด้วยกันนะครับที่ผมให้ไว้นะจะมีในส่วนของตัว แซด เอ นะครับแล้วก็ ตัวจัดการไฟล์นะครับแล้วก็ตัว U Launcher นะครับผมซึ่งเดี๋ยวตัว U Launcher นะครับตัวนี้นะจะเป็นของตัวการ downgrade ในส่วนของ Minecraft นะฮะผมจะมีอยู่ใต้ description นะครับสำหรับตัว U Launcher นะครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับไอตัวแอปเขียวอันดับแรกเลยคือ แซด เอ นะครับเอาไว้ทำไมนะครับคือในบางครั้งนะครับพอเรากดเข้ามานะครับเรามาที่ดาวน์โหลดถูกไหมพอเรามาที่ดาวน์โหลดเนี่ยในบางครั้งนะครับในแอปที่มีชื่อว่าในส่วนของไฟล์ที่มีชื่อว่า Pocket Bedrock นะครับ บี อี เอช นะครับ Public เนี่ยตัวนี้เห็นไหมตัวนี้นะครับบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นชื่อนี้อยู่นะครับมันจะชื่อว่า .zip นะครับหากเพื่อนๆดาวน์โหลดมานะในบางครั้งนะครับมันจะเป็น .zip อยู่ถูกไหมให้เพื่อนๆนะครับทำการนะฮะกดค้างไว้นะครับที่ชื่อที่เป็น .zip นะครับผมกดค้างไว้ได้เลยนะฮะจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะเปลี่ยนให้เป็นเอ่อ .mc เอ่อ .mc pack นะครับผมประมาณนี้นะจากนั้นกดตกลงไปครับ โอเคครับมันจะขึ้นมาในลักษณะเป็นปริศนางงถูกไหมแล้วก็ในส่วนของตัว Resource Pack นะครับก็คือ res นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะหากมันไม่ขึ้น .zip นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะให้เอาไว้นะครับก็คือตัว beta เอ่อ overlay hider นะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆนะครับสามารถโหลดใต้ description ได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับทั้งไฟล์ในส่วนของตัว Addon Resource Pack นะครับรวมไปถึงตัว Launcher นะโอเคครับถัดไปนะครับผมต่อมานะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มี ไอ ดี แท้ติดอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับที่เป็นซื้อมาจาก Google Play Store นะให้เพื่อนนะครับทำการลบทิ้งไปก่อนนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะลบนะครับอย่าลืมที่จะทำการเอ่อ save world เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นการเขียนทับลงไปทำให้ World ที่เพื่อนๆเคยสร้างเอาไว้มันหายนะเพื่อนๆนะครับทำการเก็บเอ่อ World เนี่ยเอาไว้ที่ไหนก็ได้ในโทรศัพท์เพื่อนๆนะเพื่อที่เป็นการ backup ตัว World เอาไว้นะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะโอเคครับคนที่ทำการ backup ไฟล์เตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะครับมีทุกอย่างที่พร้อมที่จะทำตามแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำตามผมต่อเลยได้เลยนะให้เพื่อนนะครับทำการเข้าแอป U Launcher ได้เลยครับพอเข้ามานะครับเพื่อนๆจะมาในหน้าลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมต่อมาครับเพื่อนๆเนาะทำการไปคลิกที่คำว่า installation ครับแบบนี้นะครับจากนั้นเลือกคำว่า version ครับผม อ่าจากนั้นครับเพื่อนๆนะทำเลื่อนการหานะเลื่อนหาเลยมันจะมี หนึ่งจุด ยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดสองสอง preview อยู่นะครับผม ตอนนั้นกดเข้าไปได้เลยนะครับ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดสองสอง นะ ตรงนี้กดเข้าไปได้เลยครับ อ่า พอกดไปนะครับ มันจะบอกว่ากำลังติดตั้งอยู่นะครับ เพื่อนๆก็รอให้มันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมันจะมาอยู่ในหน้า save ตรงนี้นะครับผม พอเพื่อนๆทำการติดตั้งเสร็จปั๊บเนี่ย เพื่อนๆต้องรอก่อนนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอรอได้สักครู่หนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ตัวมันได้เลยนะ หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดสองสอง นะครับผม กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่าให้เราติดตั้งด้วยอะไรนะ แต่ละเครื่องนะครับ โทรศัพท์จะไม่เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผมใช้เป็นทาง vivo อยู่นะ มันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจละกันนะครับ จากนั้นกดคำว่าเฉพาะครั้งนี้ก็พอเนาะ โอเค มันจะบอกว่ากำลังปรับสภาพแวดล้อมของแอปนะครับ ตรงนี้ก็กดคำว่าติดตั้งได้เลยนะครับผมกำลังติดตั้งอยู่นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็ไม่ใช้เวลาไม่นานนะ การติดตั้งตรงนี้นะครับผม ผมบอกก่อนนะครับว่าย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกในการที่เป็น ไอ ดี เถื่อนนะ พี่ทำไมพี่สอนโหลด ไอ ดี เถื่อนไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผมเคยมี ไอ ดี แท้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคนที่อยาก downgrade ลงมาเล่นเวอร์ชันล่างๆ เพื่อที่จะเล่น Addon ที่เรารักนั่นเองนะครับผม โอเค ถัดมาครับกดคำว่าเสร็จได้เลยนะ จากนั้นครับทำการย้อนกลับมานะครับ go เอ่อ going back นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ด้านล่างนะว่ามันขึ้นเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดแปดศูนย์จุดสองสอง หรือเปล่านะ หากมันขึ้นตรงนี้ครับ ทุกคนกด play ก่อนหนึ่งรอบครับผม อ่า ตรงนี้กดตกลงไปครับ แล้วกด อ่า ตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนนะ กดอนุญาตก็ได้ไม่อนุญาตก็ได้นะ ตรงนี้ผมขออนุญาตกดไม่อนุญาตแล้วกันนะครับผม การเล่นนะครับก็จะเหมือน Minecraft ทั่วไปเลยนะครับ สามารถล็อกอินได้นะครับ สามารถ เอ่อ เล่นกับเพื่อนได้ปกตินะครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่ทำการล็อกอินแล้วกัน มันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นตัว beta ถูกไหม ดังนั้นครับ ให้ทุกคนนะครับทำการกดออกได้เลยนะ เพื่อที่เราทำการไปลง Addon ของเรานะครับผม กดออกเกมไปเลยครับผม อ่า พอกดออกจากเกมมานะครับผม ให้เพื่อนนะทำการเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ครับ ทุกไฟล์นะครับที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อ เอฟ เอ นะครับ แล้วก็ตัวจัดการไฟล์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยทาง Play Store นะครับ สองไฟล์นี้นะ แล้วก็หาคำว่าดาวน์โหลดครับ หรือพื้นที่จัดเก็บของเพื่อนๆตรงไหนก็ได้นะ ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเอาไว้นะครับผม ต่อมาครับให้เพื่อนเราทำการกดไปที่ .mcpack ทุกอันเลยที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมา สาม ตัวนะครับ ก็จะมี บี เอช อี เอ้ย บี อี เอช ครับ แล้วก็ อาร์ อี ซี อาร์ อี เอส นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Beta Overlay Hider นะครับผม สาม ตัวนี้นะเรามาตรงไฮไลท์หลักก่อนเลยนะครับ ก็คือตัว Pocket Bedrock บี อี เอช นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นมาคำว่า Minecraft นะ ให้เพื่อนกดคำว่า Minecraft ได้เลยครับ อ่า แบบนี้นะครับผม ตรงนี้มันก็ทำการเข้าเกม Minecraft ให้เองนะ เราก็สักครู่หนึ่งนะ มันเขียนว่า import started นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดหรือเปล่านะครับผม พอเราเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวมันติดหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆนะทำการกดคำว่า play ครับผม แล้วก็กดคำว่า create new นะครับ หรือสร้างโลกใหม่นะ แล้วจากนั้นครับ ให้เพื่อนเราทำการมาเลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็มาเช็คที่ เอ่อ behavior pack นะครับ ตรงนี้หากมันขึ้นลักษณะแบบนี้ก็ทำการเข้าแล้วนะครับผมแบบนี้เลย แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งกดสร้างนะ กดย้อนกลับมาก่อนครับ ต่อมาให้เพื่อนอดกดออกอีกรอบนึงครับผม อ่า กดออกมานะครับไปที่ตัวจัดการไฟล์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะทำการกดเข้าเกมนะครับเหมือนเมื่อกี้นี้ขอให้ครบทุกไฟล์เลยนะครับต่อไปผมจะกดเข้าไปที่ Resource Pack ของมันนะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าเข้าไหมนะครับตัวนี้โปเกะนะครับตัวโปเกมอนของเรานะเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่าเข้าหรือเปล่าถ้ามันเข้านะครับไอตัวที่เป็น beta ตัว text อยู่ข้างบนที่มันเป็นสองบรรทัดเนี่ยมันจะหายไปนะ Global ครับผม My Pack ตัวนี้นะครับผมสามารถใส่เข้าไปได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับกด Active ไปครับย้อนกลับครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับตัว text ด้านบนจะหายไปนะรอดูนะครับรอสักแป๊บหนึ่งอ่าหายไปแล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะต่อมาครับเดี๋ยวผมขอให้ไปดูในส่วนของตัวเกมเลยนะครับกด play นะครับอันนี้คือทำแบบสดๆไม่ตัดเลยนะครับ create new นะเดี๋ยวหาว่าผมตัดต่อนะครับ create new world ครับผมต่อมาครับเดี๋ยวเรานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับแล้วก็มาที่ resource pack นะครับกดที่ onet นะครับจากนั้นก็ active ทั้งสองตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัว บี อี เอช นะครับจากนั้นกดคำว่า active เหมือนกันครับผมแล้วก็มาที่ Experiment นะครับตรงนี้นะให้ทุกคนนะครับเปิดทุกอย่างเลยนะครับเปิดทุกอย่างจริงๆนะ เปิดไปเปิดไป แบบนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคเออจากนั้นครับทุกคนนะทำการกดเอ่อ create new world ได้เลยนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตปรับเป็น creative ก่อนนะครับโอเคครับผมจากนั้นครับกด create new world เลยนะครับ create มา จากนั้นครับก็เลือก joystick ที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นสุดท้ายแล้วกันนะฮะแล้วกด select ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะรอนานนิดหน่อยนะไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ได้ค้างนะตรงนี้นะครับหากใครขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆกดคำว่า process ได้เลยนะครับก็รอมันทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการสร้างเสร็จแล้วนะครับมันจะมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับสามารถเลือกโปเกมอนที่เพื่อนๆต้องการเล่นได้เลยนะผมจะเลือกเป็นเอ่อ Charmander ละกันนะครับแบบนี้นะจากนั้นก็ครับจากนั้นนะให้เพื่อนกดคำว่า start adventure ได้เลย นี่นะครับผมก็จะมาแบบเหมือนที่คลิปผมรีวิวไปได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นกันได้ปกติเลยนะครับผมก็วิธีการเล่นในส่วนของโทรศัพท์ก็จะเหมือนคอมเลยนะครับอย่างเช่นการที่เราจะใช้ในส่วนของตัว เด็กนี้นะครับผมหรือตัวสมุดนี้นะในการ control โปเกมอนของเรานะครับผมให้เพื่อนน้องทำการกดย่อนะครับอ่าอย่าเพิ่งบินนะกดย่อครับผมแล้วก็กดทำการกดวางบล็อกนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการเอ่อเรียกโปเกมอนออกมาใส่ใน PC เปลี่ยนชื่อการเช็ค status ต่างๆ สามารถทำได้ในนี้เลยนะครับเหมือนกับคอมทุกประการเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเสกออกมาดูนะครับเห็นปะ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเห็นเปล่าสามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับผมเห็นไหม